เกิดอะไรขึ้น ดาราหนุ่มชื่อดัง โอดทุกคนหนีผมไปหมดแล้ว กลัวเป็นซึมเศร้ามาก เป็นอีกหนึ่งนักร้องดังที่มีแฟนคลับคอยติดตามและให้การสนับสนุนอย่างแน่นเนือง สำหรับหนุ่มกัน นภัทร อินใจเอื้อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นโสดมาเป็นระยะเวลากว่า 2 ปี แล้ว แต่ยังไม่มีสาวๆ มาดูแลหัวใจสักที โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อว่า ทำไมปีนี้มันรู้สึกโคตรเหงาเลย อยากมีใครให้ไปเที่ยวปลายปีกับเขาบ้าง แต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์บอกให้หนีไป และคอมเมนต์เชิงบูลลี่หน้าตา และแซะแรงถึงนิสัย ล่าสุดหนุ่มกัน นภัทรได้ออกมาเผยว่ามันเหงา มีคนนึงที่โสดไปกับผม แต่ล่าสุดเพิ่งมีแฟน และเท่าที่ผมมีข่าว เวลาผมไปมีข่าวกับใคร เขาจะบอกว่าหนีไป ตอนนี้ทุกคนหนีผมหมดแล้ว กลัวเป็นซึมเศร้ามากตอนนี้ คนที่คอมเมนต์ว่าหนีไป ก็เข้าใจได้ บางคนอาจจะเม้นด้วยความสนุก แต่ผมก็เข้าใจในโมเมนต์นั้น ตอนนี้ผมก็เปิดนะ 32 แล้ว แต่ไม่มีใครเข้ามา เพราะว่าภาพลักษณ์ดูไม่ดี ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ภาพลักษณ์ผมอาจจะดูเป็นอย่างนั้น มันอาจจะดูแย่เลย แต่ก็อยากให้ลองเปิดใจดูที่ลึกๆ ก็คิดมากในเรื่องเหงานี่แหละ ถึงแม้ว่าวันนี้จะหมดทางไป แต่เชื่อว่าจะมีเส้นทางใหม่ให้ผมได้เดินไป อยากเปิดเส้นทางนั้นศึกษากันดูได้ ผมไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด